สวัสดีจ้า หลังจากที่เบิ่งตอนแรกไปแล้วนะจ๊ะ ก็จะเบิ่งต่อตอนที่สองนี้ก็ม้วนช่วงคอลงมา หลังจากนั้นก็มาม้วนช่วงชายของเพิ่นนะจ๊ะ ชายจะเป็นลักษณะโค้งเนาะ แต่ว่าของชายตรงก็มีนะจ๊ะ ได้เฮ็ดคลิปไว้แล้วสำหรับเพื่อนๆคนใดที่อยากเข้าไปเบิ่ง ชายโค้ง ก็จะย้ำไว้สองทางเลยจ้ะ หลังจากเราก็จะมาวัด วัดช่วงคอลงมาหาตรงข้างว่าเสมอกันบ่ก่อนที่เราจะขีดใส่สาย หลังจากเราขีดแล้วเราก็จะพับ เผื่อไว้ประมาณนิ้วหนึ่งนะจ๊ะ อาจจะครึ่งนิ้วก็ได้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนใดที่แบบว่าพับบ่หลายก็ครึ่งนิ้วก็ได้นะจ๊ะ นี่ของก็ประมาณนิ้วหนึ่ง เวลาเราใส่ เรา เราเย็บสายเราก็จะไกวกันนะจ๊ะ สายอีกฝั่งหนึ่งซ้อนอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ไกวกัน หรือว่าสลับกันนะจ๊ะ ให้เพิ่นไกวกันเนาะ หลังจากนี้ก็จะพาไปย้ำสายไว้เทิงสายข้างสายคอนะจ๊ะ เราจะย้ำไว้อีกรอบหนึ่ง ลักษณะของการที่เราย้ำไว้ก็จะมีความทนทานนะจ๊ะ ใช้ได้นาน อันนี้ลูกค้าก็ใช้ประมาณสามสี่ปี หรือว่าห้าหกปีเพิ่นก็ยังใช้ได้อยู่เลยจ้ะ บ่ บ่ขาดเนาะ ถึงจะย้ำใส่ด้ายก็สิประมาณเบอร์สองครึ่ง ความห่างความถี่ของเพิ่นเด้อจ้ะนี่ ถึงจะบ่ใช้ด้ายห่างเกินไป ลูกค้าก็จะซื้อใหม่คันลายของเพิ่นลบนะจ๊ะเนาะ ลายผ้าลบไปเพิ่นจั่งจะซื้อใหม่ แต่ว่าบางคนก็ใส่จนบ่มีลายก็มีนะจ๊ะ เห็นลูกค้าเพิ่นใส่ประจำเนาะ จ้ะ เราก็จะย้ำไว้ เวลาลูกค้าใส่ของหนักเราเพิ่นก็จะได้บ่ได้ชำรุดง่ายนะจ๊ะนี่ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่ญิ๋งญิ๋งใส่ กระเป๋าคันพี่พี่คนใดอยากเอาลงมาต่ำก็ได้เด้อจ้านี่ เอาลงมาต่ำจากสายเราจะประมาณนิ้วหนึ่งก็ได้ คันลูกค้าเพิ่นมักต่ำเราก็เลื่อนลงมาเด้อจ้า กระเป๋าเราก็สิมีแบบพับเป็นมุมกับแบบพับตรงนะจ้ะนี่ แต่ว่าเวลาเราตัดเราก็สามารถตัดตรงได้ ตัดตรงแล้วเราจั่งมาพับเอาเด้อจ้ะ คันอยากพับอยากตัดแบบเป็นมุมก็ได้เด้อจ้ะพี่ ส่วนมากหญิงก็สิใส่กระเป๋าให้ลูกค้าสองใบข้างล่างเนาะ ข้างบนก็จะใบหนึ่ง ข้างล่างคันลูกค้าเพิ่นสั่งซิปมาเราก็สามารถใส่ให้เพิ่นได้เด้อจ้ะ ถ้าเพิ่นบ่สั่งเราก็บ่ใส่ จ้ะ เราก็จะจับเกณฑ์ว่ามุมเพิ่นใกล้เคียงเสมอกันนะจ้ะ ข้างข้างก็พับได้ประมาณบ่ถึงครึ่งนิ้วดีดอกจ้ะ อาจจะบ่ฮอดครึ่งนิ้วเนาะ คันพับเล็กกว่าครึ่งนิ้วก็ได้คือกันจ้ะ แล้วแต่ว่าพี่พี่น้องน้องถนัดแบบใด แต่คันเราพับประมาณครึ่งนิ้วหรือน้อยกว่าครึ่งนิ้วนิดหนึ่งก็จะดีเด้อจ้ะ เพราะว่าเนาะ เพื่อกันไว้ กันเพิ่นแตกไว้นะจ้ะ ญิงก็จะเย็บซ้ำสองรอบ หลังจากรอบหนึ่งแล้วเราก็จะเย็บซ้ำอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ นี่ก็คือจะก็คือกระเป๋าด้านบนของเพิ่นเนาะ ที่หญิงได้ใส่ซิปไว้แล้ว กระเป๋าด้านบนนี้เราก็สามารถเลื่อนลงมาได้อีกเด้อจ้ะ บ่ แต่ว่าญิ๋งสิติดสูงนิดนึง เวลารูดเวลาใส่ก็สิประมาณอยู่หน้าเอิกของลูกค้าเด้อจ้ะนี่ แต่บางคนเพิ่นก็จะมักต่ำลงมาอีก เพิ่นก็จะสั่งอีกรอบหนึ่งว่าเอาต่ำนะจ้ะ เราจะจับซิปไว้เสมอกัน ชิดกันนะจ๊ะ ชิดกัน จะพับลง เราจับบ่ทันได้ เราก็สามารถจับใหม่อีกรอบหนึ่งให้เพิ่น เราจะเอามือเรากดไว้นะจ๊ะ เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนาะ เอามือเรากดไว้ ผ้ากันเปื้อนที่ญิ๋งเฮ็ดก็สิมีหลายแบบหลายลายเด้อจ้ะ แล้วแต่ว่าเราไปดูดูผ้าว่าผ้าเพิ่นมีลายใดแหน่ เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อย บางลูกค้าก็จะมักเป็นลายการ์ตูน ส่วนมากลายการ์ตูนก็จะขายดีนะจ๊ะ ขายดีกว่าลายดอกไม้นิดนึง คือส่วนข้างบนของเพิ่นนะจ๊ะ ปลายตูดทั้งตูดซิปเนาะ ทั้งตูดซิปก็จะเฮ็ดบ่ยากปานใด เพราะว่าเพิ่นชิดกัน เพราะว่าเราบ่ได้รูดซิปออกเด้อจ้ะนี่ หลังจากเราก็จะเปิดดันออกนิดนึง เพื่อที่เราจะสแลปมาหาซิปเด้อจ้ะ เราจะเอาเข็มเรามาเชื่อมใส่กับซิป รูดซิปให้ชิดๆกัน จับซิปให้ตึงๆนะจ๊ะนี่ ก็จะกดดันลงไปเพื่อจะบ่ให้เห็นซิป เห็นซิปนิดนึงก็ได้นะจ๊ะนะ นี่ก็จะย้ำรอบสอง ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาวัดสาย ก็สิใช้ความยาวประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้วเด้อจ้ะ ถ้าเป็นคนสูงบ่แรงญิ๋งก็จะเอาประมาณสิบ แต่สายเราก็จะลดลงมาเหลือยี่สิบเก้านิ้วเด้อจ้ะนี่ อันนี้สามสิบนิ้วเนาะ ความยาวของเพิ่น จ้ะ เราจะมากวยกัน อันนี้จะบ่ได้กากบาทเด้อจ้ะ แค่ย้ำสี่เย็บสี่มุม ขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยจ้าที่เข้ามารับชมคลิปให้เนาะ คันจุดใดบ่เข้าใจก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ เย็บผ้ากันเปื้อนก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้อีกทางหนึ่งเด้อจ้า อาจจะบ่ได้หลาย แต่ก็ได้นิดๆหน่อยๆ